จับตานาที นายขีดกลางใบเฟิร์น เจอหน้ากันครั้งแรก หลังดราม่า แม่หมูอัลฟอน จากกรณีเป็นกระแสดราม่าร้อนแรงปมแม่หมูพิมพกา แม่ของพระเอก นายนภัทระอัลฟอน ลูกชายและหวานใจของลูกชาย อย่าง ใบเฟิร์น พิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์และต่อมาก็มีกระแสข่าวว่าใบเฟิร์นก็อัลฟอน แม่หมูด้วยเช่นกัน ทำเอาแม่หมู ต้องออกมาชี้แจงทันทีหลังเรื่องราวเริ่มบานปลาย โดยแม่หมูได้เคลื่อนไหวผ่านไอจีพร้อมติดคอมเมนต์ไว้ ระบุข้อความว่าไปกันใหญ่แล้ว ใครจะอัลฟอนใคร แล้วไง ไม่มีลูกคนไหนอัลฟอนแม่ทั้งนั้น แค่บล็อกเว้ย บล็อกเพื่อนลูก ทีมงานลูกทุกคน บล็อกมาหลายอาทิตย์แล้ว เพิ่งรู้หรอ เพราะแค่ยังไม่อยากเห็น เห็นแล้วมองไม้หันอากาศนอกไม่ได้ที่จะยุ่ง งานลูกเขาตอนนี้แม่อยากพักงาน เดี๋ยวจะปิดไอจีตัวเองไปเลย จะได้จังหวัดจันทบุรีรีนะบ้าดอ ทั้งนักข่าวทั้งคนเม้นไปบ้านอื่นก่อนนะ และต่อมาหลังกระแสดราม่า มีโซเชียลเผยคลิปนาทีนายกับใบเฟิร์นมาเจอกันอีกครั้งในงานอีเวนต์หนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าถูกจับตามองหนักมาก ถึงท่าทีของทั้งคู่ อย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็ยังน่ารักและดูแลกันและกันเป็นอย่างดี เหมือนเดิม แฟนๆเห็นคลิปแล้วก็ใจชื้นขึ้นมาทันที